สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ EasyMath-th นะครับสำหรับคลิปนี้ครับ เดี๋ยวเรามาฝึกทำข้อสอบกันนะครับ ในข้อที่ สองจุดสิบเจ็ด นะครับ มุกเดินเดินนะครับ เดิน มุกเดินได้ระยะทางนะครับ สามส่วนแปด กิโลเมตร แก้วเดินได้ระยะทาง เจ็ดส่วนยี่สิบสี่ กิโลเมตรนะครับ มุกเดินได้ระยะทางมากกว่าแก้วกี่กิโลเมตรครับ เครื่องหมายอะไรครับ อ่า อันไหนมากกว่ากันแสดงว่าต้องเป็นเครื่องหมายลบนั่นเองนะครับ มุกเดินได้ระยะทางมากกว่าแก้ว มุกเดินได้ระยะทางมากกว่าแก้ว แสดงว่าอันนี้ต้องมากกว่าอันนี้แน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นจับตัวนี้เป็นตัวตั้งครับ สามส่วนแปด เป็นตัวตั้งลบ เจ็ดส่วนยี่สิบสี่ นั่นเองนะครับ อ่า เสร็จแล้วทำไงครับ อ่า ก็ทำให้วิธีลบเศษส่วนทำให้ส่วนมันเท่ากันหาคอรนอนะครับ ไม่ต้องตั้งครับ คิดในใจก็รู้แล้วครับ แปดคูณสามได้ ยี่สิบสี่ นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ทำให้เป็นส่วน ยี่สิบสี่ ครับ โดยการ เอา สามส่วนแปด นะครับ ทำให้เป็นส่วน ยี่สิบสี่ โดยการ แปดคูณและยี่สิบสี่ กับ แปดคูณสาม นั่นเองนะครับ ก็ต้องคูณ สาม ทั้งเศษและส่วน สามคูณสาม ได้ เก้า แปดคูณสาม ได้ ยี่สิบสี่ นั่นเองนะครับ ลบเท่าไหร่ครับ ลบ เจ็ดส่วนยี่สิบสี่ นั่นเองนะครับ เหลือเท่าไหร่ครับ เก้าลบเจ็ด เหลือ สองส่วนยี่สิบสี่ นั่นเองนะครับ แต่ว่า สองส่วนยี่สิบสี่ นะครับ มันยังไม่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะครับ เพราะฉะนั้นน้องๆก็ต้องทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำโดยการหาร สอง ทั้งเศษและส่วนนั่นเองนะครับ สองหารสอง ได้ หนึ่ง สองหารยี่สิบสี่ ได้ สิบสอง นั่นเองนะครับ เป็นคำตอบนะครับ อ๋อ อย่าลืมหน่วยนะครับ หน่วยเป็นกิโลเมตรนะครับ อ่า